สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะเรามาดูดวงกันนะคะว่าท่านที่อยู่ในราศีมีนนะคะดวงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างจะเห็นถึงตรงที่ว่าคนที่ราศีมีนนะคะเรื่องความเจ็บป่วยเนี่ยจะดูว่าเด่นชัดมากดังนั้นเนี่ยคนราศีมีนอาจจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการแพ้อากาศแพ้เครื่องสำอางช่องท้องมีปัญหานะคะสารพิษเยอะดังนั้นนะคะก็อ่านเรื่องสุขภาพก่อนเลยก็แล้วกันเนื่องจากตรงที่ว่ามีอาการ เกี่ยวกับคล้ายๆเป็นหวัดเนี่ยอาจจะทำให้คนที่อยู่ในราศีมีนเนี่ยมีความเครียดว่าเป็นโควิดหรือเปล่านะคะแต่จากหน้าไพ่ก็คือเหมือนกับเป็นไข้หวัดแพ้อากาศอะไรอย่างนั้นธรรมดานะคะ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับช่องท้องนั้นเนี่ยมันเกิดจากตรงที่ว่าคนราศีมีนอาจจะมีการทำอะไรตามใจตัวเองในเรื่องเกี่ยวกับการกินนะคะจึงเกิดมีปัญหาได้ในช่องท้องดังนั้นช่วงนี้นะคะก็ต้อง ระมัดระวังอาหารที่จะทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ง่ายนะคะก็ต้องเวลาจะทานอะไรต้องดูฤทธิ์ของอาหารนิดนึงนะคะก็จะได้ไม่มีปัญหารุนแรง ในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะหน้าไพ่ขึ้นบอกว่าคุณอยากจะหางานใหม่แต่ช่วงนี้ยังหางานไม่ได้จริงๆแล้วในหน้าไพ่ปรากฏว่าถ้าเกิดลาออกไปนะคะส่วนใหญ่จะหาได้ก็คือเป็นงานพาร์ทไทม์เป็นแบบต่อสัญญากันทุก6เดือนหรือต่อสัญญากันทุก1ปีแบบนั้นมากกว่าทีนี้ถ้าเกิดถามบอกว่าการงานของคนที่อยู่ในราศีนี้เนี่ยจะตึงตัวมากไหมคือหน้าไพ่มันขึ้นบอกว่างานค่อนข้างหนักมากกว่าก็มีให้ทำไปได้เรื่อยๆเพียงแต่ว่าตัวคุณเองจะมีความรู้สึกว่า เบื่อหน่ายเนื้อหางานที่ทำอยู่ทุกวันนี้ อยากจะเปลี่ยนสายงานแต่ในหน้าไพ่ขึ้นบอกว่าเปลี่ยนแล้วก็คือมันเปลี่ยนยากเป็นเพราะเหตุหนึ่งตรงที่ว่าช่วงนี้ด้วยภาวะเศรษฐกิจด้วยล่ะค่ะหน้าไพ่มันจึงได้ขึ้นแบบว่า เหมือนกับอาจจะต้องรอไปก่อนในเรื่องเกี่ยวกับการหางานนะคะส่วนท่านที่ เป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้วเนี่ยในหน้าไพ่ขึ้นบอกว่า คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยอาจจะต้องทำประชาสัมพันธ์หรือมีการแจกสินค้าหรือแม้แต่แบบ ลูกค้าคนใดมาซื้อของคุณเป็นคนแรกคุณอาจจะทำเป็นในลักษณะตรงที่ว่าคนแรกคุณถือว่าทำบุญทำทานไปให้ฟรีตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้ขายดีขึ้นมีคนมาซื้อเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่เป็นอย่างนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้เรามา ดูกันต่อนะคะในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินนะคะการเงินเนี่ยจะเห็นถึงตรงที่ว่ามีการใช้จ่ายเงินในเรื่องตรงที่เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะแต่ดวงของคนที่อยู่ในราศีมีนช่วงนี้อะไรต่างๆล้วนแต่จำเป็นหมดนะคะจึงทำให้แบบมีการซื้ออะไรตามใจตัวเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องของเงินตึงนะคะ ส่วนในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักนะคะในคนโสดยังแสวงหาคิดว่าเจอคนที่ใช่และอยู่ดีๆพอคุยไปสักระยะหนึ่งคุณก็มีความรู้สึกว่าเคมีมันไม่ตรงกันจึงทำให้แบบบางทีก็อาจจะเลิกห่างกันไปโดยไม่ได้อธิบายอะไรมากนะคะ ทีนี้ ในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วหรือว่ามีแฟนแล้วเนี่ย หน้าไพ่ขึ้นบอกว่ามีโอกาสในเรื่องเกี่ยวกับการตั้งครรภ์มีบุตรได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าไม่พร้อมก็ต้องวางแผนครอบครัวแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้พูดในเรื่องเกี่ยวกับการมีบุตรเนี่ยนี่ก็หมายถึงว่าคนที่อยู่ในราศีนี้นะคะในช่วงระยะเวลานี้ความสัมพันธ์เนี่ยจะไม่เป็นอย่างที่คาดหวังคนรักก็อาจจะทำให้ผิดหวังและรู้สึกเซ็งได้อาจจะต้องลดความคาดหวังในตัวคนรักลงนะคะแล้วก็แบบ คบกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะทำให้สถานการณ์แบบ ไม่ค่อยรุนแรงมากนักแต่ถ้าเกิดท่านใดที่อยู่ในราศีนี้หวังแต่งงานในปีนี้เนี่ยไพ่ก็ยังขึ้นไม่ชัดเจนนะคะว่าแบบ จะได้แต่งงานนะคะเป็นเพราะว่าของทุกอย่างมันถูกเลื่อนออกไปหมดนั่นเองค่ะเอาละค่ะก็ครบแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกระติ๊บน้อย trendytarot ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ